ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการบริการที่ยอดเยี่ยม พี่อังได้มีโอกาสพาลูกค้าไปพักที่นี่ค่ะ อยากแนะนำให้ทุกคนได้รู้จัก ศิลามณี รีสอร์ทแอนด์สปาแม่สายอยู่ห่างจากสนามบินโดยใช้เวลาขับรถเพียงแค่ 24 นาทีเท่านั้นเองค่ะ โรงแรมสไตล์ชนบทในจังหวัดเชียงรายมีลักษณะสถาปัตยกรรมแบบล้านนาดั้งเดิมและบาหลี ผู้เข้าพักสามารถผ่อนคลายไปกับทรีทเมนต์บำบัดด้วยกลิ่นหอมและบริการนวดด้วยนะ หรือออกกำลังกายที่ห้องออกกำลังกาย โรงแรมมีบริการเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกบริการซักรีด บริเวณโดยรอบสะดวกสบายกว้างขวาง วันที่พี่อังพาลูกค้าไปพัก มีการจัดเลี้ยงและมีการร้องคาราโอเกะด้วยนะคะ พนักงานน่ารักเป็นกันเอง ห้องพักถือว่าโอเคเลยนะ ถ้าชอบคลิปนี้กดหัวใจเป็นกำลังใจให้พี่อังหน่อยนะคะ แต่ถ้าอยากรู้จักกันให้มากขึ้นจิ้มแฮชแท็กพี่อังด้วยรักทัวร์มานะคะ